พรุ่งนี้ช่วงเย็น เดี๋ยวไปเจอกันที่ รวมไทยสร้างชาติแฟร์ รวมไทยสร้างชาติแฟร์ เขามีของมีอะไรมากมาย มีข้าวสารไข่ไก่ น้ำมงน้ำมันอะไรอย่างเงี้ย จะถูกๆไม่แพง ฉันก็ว่าฉันก็อยากจะซื้อ มาไว้ที่บ้านด้วยส่วนหนึ่ง กับอีกส่วนหนึ่งก็จริงๆอยากบริจาคน้ำท่วม ก็เสนอไปผู้จัดงานอาจจะมีกล่องหยอดตู้บริจาคน้ำท่วม เพราะหยอดที่งานพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย เงินน่าจะไปไปถึงไม่ใช่น่าจะเงินไปถึงอยู่แล้ว เพราะว่าไม่มีใครอมนะคะ ไม่มีใครอมเงินนะ ถ้าบริจาคไปที่พรรคพรรคอะไร <laughs> นึกออกไหมอืมงานเขาจัดที่ mbk เอาไปเจอเจอกันได้ ฉันจะไปเย็นๆ ฉันจะไปเย็นๆ แต่งตัววัยรุ่นนิดนึง เดี๋ยวฉันจะคุยกับแม่ฉันก่อนว่ายังไง ถ้าแม่ไปก็จะจะจะแวะไปเอาแม่ไปด้วยช่วงเย็น แต่ฉันมีงานมีอะไรเยอะไง ฉันก็ไม่แม่ฉันอยากจะไปมาก แม่ฉันอยากจะไปเจอคุณพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคพี่ตุ๋ย อยากจะไป take a photo กับกับเขา ไปก็ไม่รู้จะไปเจอเขาไหม แต่แม่ฉัน อืมแม่ฉันชอบไงล่ะ เธอนึกออกไหมล่ะ แม่ฉันอยากจะเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ จะมาขอเงินฉัน สองพันตลอดชีวิต ฉันบอกว่าตอนนี้มันเปลี่ยนกฎกกตเขาลดราคาอยากให้ประชาชนมีส่วนร่วมกับพรรคการเมือง รายปีเนี่ยยี่สิบตลอดชีวิตสองร้อยฉันก็เลยบอกแม่ปีหนึ่งก่อนยี่สิบ เดี๋ยวฉันจะไปสมัครให้แม่ไง อืมแม่ฉันอยากเป็นไงฉันก็จะให้แม่ลูกกตัญญู หลายครั้งลงการเมืองลงอะไรอย่างเงี้ย ต่างๆ ก็พอแม่แม่ชอบใครอยากจะนู่นนี่นั่นเราก็ตามใจแม่ลูกกตัญญูเผื่อจะอานิสงส์จะเป็นเป็นบุญเป็นอะไรนึกออกไหมล่ะ พรุ่งนี้เดี๋ยวจะพาแม่ไป รวมไทยสร้างชาติแฟร์ ช้อปปิ้งช็อปอะไรก็ให้งบชีไปพันหนึ่ง ให้ชีไปหาซื้อกับก้งกับข้าว ไข่กงไข่ไก่น้ำมันน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยอืมแม่เพราะแม่ทำกับข้าวเองไง ส่วนใครที่จะไปเจอไปเจอกันได้ ก็เดี๋ยวไปเจอกัน นะไปเจอกับฉันหน่อย เย็นๆฉันจะไปเย็นๆนะเดี๋ยวฉันไปทำงานทำการทำมาหากินก่อน นะแล้วเดี๋ยวให้แม่นั่งนั่งรถแท็กซี่มา <laughs> มา ไม่ได้ไปรับด้วยนะเออให้ขนของไปแล้วขนของกลับไปบ้าน เขามีคูปองแจก แต่ฉันไปตอนเย็นนะคูปองเขาจะหมดไปละนะเอออ่ะถ้าใครเจอก็ทักทายกันได้นะจ๊ะพูดคุยกันได้ไม่ไม่กัดไม่อะไรนะเออแต่พรุ่งนี้จะแต่งตัววัยรุ่นจัดๆเลยนะ